มะลิเสียหายเนี่ยก็บอกอาจารย์อย่างนี้ทั้งทั้งที่ข้าวหอมสยามมีคุณสมบัติดีกว่าข้าวหอมมะลิ โอ้อาจารย์ก็บอกว่า อันเนี้ยต้องพยายามทำความเข้าใจกับโรงสีอยู่เหมือนกัน เขาไม่รู้จัก เขาไม่รู้จักจะกดราคา ก็คือเขาไม่รู้จักข้าวหอมสยาม เขาก็เลยจะกดราคาข้าวหอมสยาม อ่า อาจารย์พูดประมาณนี้นะ เออเนี่ยก็เลยบอกว่าเหมือนเขาจงใจจะกดราคาเลยค่ะอาจารย์อะไรเงี้ย อาจารย์บอกว่าต้นฤดูเนี่ยช่วงช่วงต้นฤดูของการเก็บเกี่ยวอะโรงสีเขาจะเลือกซื้อหมายถึงว่าโรงสีอะเขามีสิทธิ์เลือกที่จะซื้อพันธุ์ข้าวได้หลากหลาย เพราะทุกคนเกี่ยวพร้อมกัน ทุกคนเกี่ยวพร้อมกันพันธุ์ข้าวพันธุ์ข้าวไหนๆก็แบบว่า เกี่ยวพร้อมกันเยอะ โดยเฉพาะข้าวนาปีใช่มันเป็นช่วงข้าวนาปี เพราะฉะนั้นเกษตรกรชาวนาก็จะเกี่ยวพร้อมกันเยอะ มันก็ทำให้โรงสีน่ะเขามีสิทธิ์เลือกที่จะซื้อหรือไม่ซื้อข้าวชนิดไหน อ่านะ นั่นแหละ อาจารย์ก็เลยบอกว่าถ้าเป็นต้นปีหน้าว่าถ้าต้นปีหน้าโรงสีเขาโรงสีจะจะไม่มีข้าวและข้าวจะน้อยลง เขาน่าจะเริ่มรับซื้อได้นะ